A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย 081-920-5353 หรือ 098-965-5964
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 092-409-4422
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับนกและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้จะพาไปทานของอร่อยกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ร้านนี้เลยค่ะ หอยทอดย่าชิด ร้านหอยทอดย่าชิด ตั้งอยู่หน้าวัดธรรมนิยม เปิดมาแล้วกว่า 60 ปี คุณย่าชิดได้วิชาการทำอาหารมาจากย่าทวด ซึ่งสามารถทำได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว ผัดไทย หอยทอด ขนม แต่ตัวคุณย่าชิดอยากจะกระจายรายได้ เลยเลือกทำแค่หอยทอด เพื่อให้เพื่อนข้างๆร้านได้ขายอย่างอื่นด้วย โดยหอยแมลงภู่ที่ร้านนั้นจะคัดเฉพาะหอยที่สดๆ ตัวใหญ่ๆ ลงไปคัดหอยด้วยตัวเองที่จังหวัดสมุทรสงครามทุกวัน อีกทั้งยังใช้ไข่ไก่สดๆเบอร์ใหญ่ ส่วนน้ำจิ้มก็ทำเองเช่นกัน และตอนที่ผัดนั้นต้องคอยคุมจังหวะผ่อน จังหวะเร่งไฟ เพื่อให้ได้ความกรอบอร่อย มีทั้งแบบนิ่มแบบห่อไข่ ใครที่ชอบทานหอยทอดแบบกรอบๆแห้งๆ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ร้านหอยทอดย่าชิด เปิดขายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 082-077-0954 หรือ 081-946-7566 อย่าลืมนะคะ มาอยุธยาแวะทานหอยทอดอร่อยๆ ต้องร้านหอยทอดย่าชิด รับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm